น้ำนมแม่นะคะก็ถือเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดสำหรับลูกค่ะทำให้ปัจจุบันนะคะก็มีหลายหน่วยงานรณรงค์ให้หญิงสาวที่คลอดบุตรให้นมกับลูกค่ะ Smart News วันนี้นะคะพาไปดูธุรกิจหนึ่งค่ะที่เกิดจากความรู้สึกอยากแบ่งปันกับวัตถุดิบแบบไทยๆอย่างหัวปลีกล้วย จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะคะบำรุงน้ำนมสำหรับคุณแม่ค่ะน่าสนใจขนาดไหนติดตามในจากร้อยสู่ล้านค่ะ
ด้วยแนวคิดที่ต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพราคาย่อมเยาให้กับหญิงที่ให้นมบุตร เพราะตนเองเคยประสบปัญหามีน้ำนมไม่เพียงพอเช่นกันทำให้คุณคณิษฐาจันทร์ขจรชัยเจ้าของธุรกิจพรีพรีม ศึกษาค้นคว้าจนพบว่าปลีกล้วย วัตถุดิบที่หาได้ง่ายของไทย มีคุณสมบัติช่วยบำรุงน้ำนมคุณแม่ให้นมบุตร รวมถึงประโยชน์ด้านการช่วยดูดซึมสารอาหาร จึงได้พัฒนามาเป็นเครื่องดื่มหลากหลายรูปแบบง่ายต่อการบริโภค
กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นกลุ่มคุณแม่ให้นมลูกนะคะ ตอนหลังมาหลังจากงานวิจัยและการพัฒนาแล้วก็ค้นคว้าว่าข้อมูลมีสารอาหารอะไรบ้างเนี่ยกลุ่มเป้าหมายต่อไปก็จะเป็นกลุ่มคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ค่ะตั้งครรภ์เพราะว่าช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงให้สมบูรณ์ คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยมักจะได้รับ ยาหรือยาเม็ดที่คุณหมอค่ะช่วยให้เสริมในเรื่องของธาตุเหล็กอยู่แล้วค่ะและในปลีกล้วยเองก็มีสารที่ตั้งต้นในการสร้างเม็ดเลือดแดงที่สูง เราค่อนข้างอิงงานวิจัยมากนะคะ ก็ทำให้รู้ว่ามันมีสารมากมายที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วย ตอนนี้กลุ่มที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเราเพิ่มเติมก็จะเป็นกลุ่มที่รักสุขภาพ เพราะว่าช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
กว่า 4 ปีที่ริเริ่มทำธุรกิจจนเป็นที่รู้จัก คุณคณิษฐาชี้ว่าเกิดจากความมุ่งมั่นและตั้งใจอยากให้คุณภาพชีวิตของแม่และลูกน้อยดีขึ้น จึงเกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์มาอย่างต่อเนื่อง ควบคู่การศึกษาค้นคว้างานวิจัยทั้งในและต่างประเทศ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์ จนสามารถวางจำหน่ายทั้งในโรงพยาบาลแม่และเด็ก และคลินิกให้นมแม่ รวมถึงช่องทางออนไลน์และร้านสะดวกซื้อทั่วไป
เบื้องต้นไม่ได้ง่ายเลยค่ะ เบื้องต้นเนี่ยค่อยๆเติบโตเพราะว่าไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในตลาด ซึ่งไม่เคยมีใครแปรรูป หรือว่ามีการศึกษาค้นคว้าเรื่องปลีกล้วยมาก่อน การเข้าสู่ผู้บริโภคจึงเป็นเรื่องยากและมีคำถามมากมาย แต่เมื่อมีคำถามแล้วเนี่ยเราก็กลับเข้าไปหาคำตอบ โดยการอิงสถาบันการศึกษา อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็แขนงต่างๆของหน่วยงานต่างๆของราชการด้วย จุดที่สำคัญที่สุดก็คือตัวผู้บริโภคเองค่ะ ที่เมื่อได้บริโภคผลิตภัณฑ์เข้าไปแล้วเนี่ยมีการบอกต่อจากคนที่ได้รับ
คุณคณิษฐาเล่าว่าปัจจุบันได้ปรับปรุงผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มปลีกล้วยเป็นหลากหลายรูปแบบและรสชาติ เพิ่มทางเลือกให้ผู้บริโภคทั้งแบบผงที่มีรสหวานทานง่าย สะดวกต่อการพกพา แบบซองชามีรสจืดสำหรับกลุ่มที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือแบบพร้อมดื่มบรรจุขวดสามารถดื่มได้ทุกวัน ยืนยันด้วยผลวิจัยว่าไม่มีผลข้างเคียง พร้อมวางแผนธุรกิจเตรียมออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกสู่ตลาดในเร็วนี้เพิ่มเติม
ธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้ต้องใช้ความอดทน เป็นอย่างมากค่ะในแรกเริ่มแล้วเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จซะทีเดียวแต่ถ้าเรามั่นใจตั้งใจแล้วมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราดีมันจะต้องไปได้แน่นอนการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ดีๆต้องเริ่มมาจากการแก้ปัญหาได้มีนวัตกรรมใหม่ๆค่ะแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงผู้บริโภคได้และสื่อสารได้ดีค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานั้นมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันได้อย่างไร
จากเป้าหมายธุรกิจที่ไม่ได้เริ่มต้นจากการหวังผลกำไร แต่เมื่อธุรกิจเติบโตและต้องการยืนระยะออกสู่สากลได้ จึงต้องมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ควบคู่การช่วยเหลือสังคมด้วยการส่งผลิตภัณฑ์ไปดูแลสุขภาพคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ประสบความยากลำบากในการเลี้ยงลูก เกิดความภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดให้กับเด็ก ที่จะเติบโตเป็นอนาคตของชาติต่อไป จตุพร อัธโยโคถ่ายภาพ วรุณวรรณวราสิน True4U รายงาน